สบายด
สบายดี
สบายดีเด้อทุกคน ทุกคนคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะว่าสาวแพรน้องมาหานะทุกคน แต่วันนี้นะทุกคน สาวแพรจะพากันไปเที่ยวกับน้องนะทุกคน ไปฉลองกันนะ 7,000 ผู้ติดตามนะทุกคนนะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะจ๊ะเด้อ วันนี้นะทุกคน น้องก็มารอสาวแพรตั้งแต่ 6 โมงนะทุกคน เราได้ออกจากห้องกัน 11 โมงนะทุกคน คือ <laughs> ศึกษาเสียเวลา โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาสิไปเที่ยวไสกันนะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยจ้า ไปเลยนะคะ แล้วก็จะไปฉลองกันด้วยนะทุกคน
โอเคจ้าทุกคน เราก็ลุยกันเลย ซิ่งมอไซค์ไปเลยจ้าลูกพี่ ทุกคนคะ สาวแพรก็นั่งคนเดียว โดดเดี่ยวเดียวดายนะ เพราะว่าสาวแพรตัวใหญ่นะทุกคน ส่วนน้องบังออนกับน้องบัวนีก็ตามมาติดๆ จ้า หมู่เพิ่นนั่งสองคนนะทุกคน สองสอง เพราะว่าซ้อนสองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อัดสองเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาโตน้อยนะ ส่วนสาวแพรโตใหญ่นะทุกคน สาวแพรโตใหญ่นะก็ต้องนั่งคนเดียวสิคะ สาวแพรนั่งคนเดียวได้ไง แล้วคนขับล่ะใคร ไม่ใช่คนหรือไง อ๋อ ขอโทษค่ะ ใช่ค่ะ สาวแพรนั่งสองคนค่ะ ไม่ใช่คนเดียวนะคะทุกคน ในระหว่างนี้นะทุกคน ลมมันพัดแฮง สาวแพรก็ต้องมาพากย์เสียงเอาเหมือนเดิมเหมือนเก่านะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันดีนะทุกคน คือเป็นครั้งแรกเนาะในการที่สามเอื้อยน้องนะทุกคนจะได้ไปเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากันในรอบ 5-6 ปีนะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้คือเรามีความสุขมากนะทุกคน อยากจะบอกว่าสาวแพรจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวดูสะพาน เราจะมุ่งหน้าไปนนทบุรีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นสถานที่ที่สาวแพรชื่นชอบที่สุดนะทุกคน สาวแพรก็จะไปขอระลึกความหลังอีก และสาวแพรก็จะเอาน้องไปนำนะทุกคน น้องไปนำก็คือเอาน้องไปด้วยนั่นเองนะ <laughs> น้องบังออนกับน้องบัวนีนะทุกคนนะ ไป สาวแพรก็เป็นคนจ่ายเงินทั้งเบิดเลยนะทุกคน ในการที่นั่งรถไปเนี่ย เพราะว่าสาวแพรเป็นเจ๊ใหญ่ใจดี ที่จริงไม่ใช่หรอกทุกคน คือสาวแพรไม่ได้ใจดีหรอก แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะทุกคนที่ให้เงินเรามานั่นแหละ 1,000 บาท ที่สาวแพรเลี้ยงฉลองทุกอย่างเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้ จ่ายรถ จ่ายค่ารถให้น้องบัวนีที่น้องบัวนีมาหาเนาะทุกคน ในงบ 1,000 บาทนะทุกคน ถามว่ามันพอบ่สาวแพร มันไม่พอนะทุกคน แต่ว่าสาวแพรเป็นคนจ่าย เพราะว่าสาวแพรสปอร์ต และสาวแพรก็ใจดี และอีกอย่างมันคือน้องสาวแพรเองทุกคน มันไม่ใช่คนอื่นนี่นา และอีกอย่างเขาก็มาหาสาวแพรนะทุกคน ไม่ใช่สาวแพรไปหาเขานะทุกคน ในระหว่างทางพ่อแม่พี่น้อง สิ่งที่สาวแพรอยากจะรีวิวมากที่สุดและที่สุดก็คือ สะพาน ทุกคนเห็นสะพานไหม คือสะพานมันเวอร์วังอลังการขนาดนั้นทุกคน มีจักสิว่าจักซั้นนะพ่อแม่พี่น้อง เลี้ยวหั้นเลี้ยวนี่ โค้งหั้นโค้งนี่ โค้งคักโค้งแน่ เลี้ยวคักเลี้ยวแน่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต่อให้สิเห็นเป็น 10 เทื่อ 20 เทื่อ 1,000 เทื่อ 100 เทื่อนะทุกคน แสนเทื่อ ล้านเทื่อ ล้านครั้งก็ยังตกตะลึงในความงามและก็ความอัจฉริยะของคนสร้างหรือว่าของคนออกแบบนั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะพานประเทศไทย จะแม่นใหญ่จะแม่นดีเนาะ เทิงใหญ่เทิงยาว ทั้งขาวทั้งหล่อ โอ้ย ขอโทษค่ะทุกคน ไร้สาระมากเลยสาวแพรนะทุกคน ในระหว่างที่นั่งรถเนาะ บอกไว้เลยว่าตอนที่สาวแพรนั่งรถ สาวแพรอารมณ์ดีมาก และสาวแพรมีความสุขมากนะทุกคน เพราะว่าลงจากมอเตอร์ไซค์ปุ๊บพ่อแม่พี่น้อง รถเมล์ก็มาปั๊บพ่อแม่พี่น้อง แถมยังได้รถที่บ่มีแอร์นำนะทุกคน มันเป็นรถเมล์ธรรมดานะพ่อแม่พี่น้อง สาวแพรไม่มักนั่งแอร์นะทุกคน สาวแพรชอบนั่งแบบว่าธรรมชาตินะทุกคน ชอบนั่งแอร์ ชอบนั่งรถแบบแอร์ธรรมชาติ นั่นก็คือแอร์พัดลมนั่นเองนะพ่อแม่พี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพ่อแม่พี่น้อง สาวแพรจะรีวิวให้เบิ่งสะพานหรือว่าสะพานรางรถไฟฟ้านั่นเองนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห พระเจ้าจอร์จ นายยอดมาก ทำไมเธอทำได้อย่างนี้นะทุกคน บางคนอาจจะบอกว่าบูลลี่สาวแพรอีกแล้ว สาวแพร รถไฟบ้านเจ้าก็มีนะ ทำไมเจ้าไม่ไปท้วงบ้างล่ะ ทำไมเจ้าไม่ไปถ่ายบ้างล่ะ ทำไมเจ้าบอกว่าเมืองลาวไม่มี ที่ไม่มีคือสาวแพรไม่เห็นนะทุกคน แต่ประเทศไทยสาวแพรเห็น สาวแพรก็เลยบอกว่ามันสุดยอด พระเจ้าจอร์จ นายยอดมาก ทุกคนเห็นบ่ อันนี้คือ ถ้าจำบ่ผิดนะ น่าจะเลยสถานีบางหว้าหรือเปล่านะทุกคน หรือว่าอิหยัง สาวแพรก็บ่แน่ใจนะทุกคน พ่อแม่พี่น้อง สะพาน พ่อแม่พี่น้อง เทิงตึกเทิงสะพาน สะมาใหญ่แท้ใหญ่ว่านะทุกคน โอ้โห นี่หรือบางกอก ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา ร้องเพลงยังไงไม่ให้เสียลิขสิทธิ์นะทุกคน ต้องร้องแบบสาวแพรนะทุกคน คือเป็นเพลงที่โปรดปรานนะทุกคน สมัยตอนที่เป็นสาวโรงงานจะชอบโทรขอเพลงนะทุกคน อย่างอื่นสาวแพรก็เว้ามั่วซั่วตั้วนั่วไปหมดนะทุกคน เพื่อไม่ให้เสียภาพบรรยากาศในการดูสะพาน พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ สาวแพรบอกแล้ว บ่มีผู้ใดเชื่อสาวแพร สาวแพรบอกแล้วว่าสุดยอด สะพานประเทศไทยสุดยอด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้น มีตั้งสี่ห้าเลน มีตั้งหกเจ็ดเลน มีตั้งแปดเก้าอัน มีตั้งสองสามชั้น โอ้ย ยังสมาโพดโพ มโหฬารแท้บัดนี้เนาะ สาวแพรบอกแล้วว่าเทิงใหญ่เทิงยาว พ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้โห สุดยอดเลยจ้า นี่นะทุกคนมันก็เลี้ยวมีโค้งๆเห็นบ่ล่ะ มีความสุขพ่อแม่พี่น้องนะ ขนาดว่าผ่านไปหลายชั่วโมงหลายมื้อนะสาวแพรกลับมาพากย์เสียงพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่มีชั้นล่างชั้นบนมีตั้ง3-4ชั้น สาวแพรอยากจะอวยอีกนิดนึงนะทุกคนนอกจากสาวแพรอวยสะพานแล้วสาวแพรอยากจะอวยคนขับรถเมล์นิดนึงนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องโอ้โหพุ่นนะโอ้ โอ้โหพระเจ้า โอ้สุดยอดเลย คักคักคักขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันมีความสุขกินลมชมวิวนี่แหละเขาเอิ้นว่า ความสุขเนาะบ่จำเป็นต้องได้นั่งรถหรูบ่จำเป็นต้องได้นั่งรถแพงบ่จำเป็นต้องได้ย่างในห้างแอร์เย็นๆนะพ่อแม่พี่น้อง มันแบบว่ามัก บ่คือกันนะทุกคนสาวแพรก็ตัดภาพมาตรงข้างหน้าเลยนะทุกคนสาวแพรเปลี่ยนบรรยากาศแล้ว พอดีว่าตอนที่สาวแพรนั่งนะทุกคนมีพี่คนหนึ่งเขานั่งข้างหน้าเนาะแต่พอพี่เขาลงปุ๊บสาวแพรก็ฉวยโอกาสปั๊บไปนั่งข้างหน้าเลยนะทุกคนสาวแพรก็เลยถ่ายมุมข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งจ้าในระหว่างที่นั่งรถเมล์ไป ที่ท่าน้ำนนท์นะทุกคนเราจะไปท่าน้ำนนท์อีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่าน้ำเมืองนนท์ ได้แค่นี้นะทุกคนได้แค่เนื้อ น้ำไม่เอาเอาแค่เนื้อแล้วกันนะทุกคน เขาบอกว่าเอาแค่ท่อนฮุกนะทุกคนสาวแพรก็จำได้แค่ท่อนฮุกนี่แหละเพลงก็ได้ร้องต่อไปก็ไม่ได้นะคะทุกคน นี่นะทุกคนขนาดแบบสะพานมันยังแบบโอ้พระเจ้าจอร์จสะอาด เรียบร้อย งามพ่อแม่พี่น้อง ถนนเอียงอันนี้ ไปตะนอนแต่นอบัดนี้ โอ้ยบางคนบอกว่าหุ้ยทำไมคนไทยนอนข้างถนนน่ะ ได้โปรดเถอะนะคะ คุณที่ว่าให้ว่าคนไทยนอนข้างถนนน่ะ ข้างถนนประเทศไทยยังสวยกว่าบ้านคุณอีกนะคะคุณ อันนี้สะเพขออนุญาตเว้าเนาะคนลาวเฉพาะบางคนนะคะ ทุกคนที่แบบว่าเพิ่นมักเว้าให้พ่อแม่พี่น้องคนไทยเนาะว่า โอ้ย คนไทยกะโพดปานนี้ว่าเป็นเมืองเจริญจั่งซั้นจั่งซี้เนาะแต่ว่าซะมามีคนนอนข้างถนน พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถนนบ้านเพิ่นน่ะมันสะอาดสะอ้างมันสะดวกสำบายพ่อแม่พี่น้องมันแบบว่าสวยงามเนาะ เพิ่นสิบ่นอนมันก็บ่แปลกดอกพ่อแม่พี่น้องไปกางเต็นท์นอนแฮ่งสำบายตั่วล่ะ ลมก็ลมธรรมชาติเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือสาวแพรเว้าจากใจจริงนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เว้าให้คนอื่นน่ะบ่เบิ่งเลยนะทุกคน เพราะว่าสาวแพรมักสาวแพรเคยสัมภาษณ์ น้องต้อยเนาะเพิ่นก็ยังบอกว่าน้องต้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นมัก ถนนประเทศไทยทุกคนมันสะอาดนะนี่ เราก็มาถึงท่าน้ำนนท์แล้วจ้า มาฮอดท่าน้ำนนท์แล้วพ่อแม่พี่น้องนะ เป็นที่เก่าที่เดิมที่สาวแพรเคยมาและก็โปรดปรานที่สุดจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะคะ ในระหว่างที่สาวแพรอยากจะอวยคนไทยคือ พี่คนขับแท็กซี่ คนขับรถเมล์คนนี้นะคะทุกคน คือพี่เขาเยี่ยมยอดมาก ขับรถซิ่งสุดซิ่งเลยจ้า โอเคจ้าพ่อแม่พี่น้อง สาวแพรกะสิได้ลงแล้วเด้อจ้า สามคนเอื้อยน้องเฮาลงมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ค่ารถกะ 12 บาท จนสุดทางพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนที่สาวแพรต้องมาพากย์เสียงเอา เพราะว่าเวลาที่ออกข้างนอกนะทุกคน สาวแพรจะไม่มีสมาธิในการเว้านะทุกคน มันจะเว้าผิดเพี้ยนมากเลย และสิ่งสำคัญคือเสียงมันดังรบกวนนะทุกคน เสียงมันแฮงขนาดพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ EP 2 ที่เฮาพากันเที่ยวก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ติดตามรับชมรับฟังได้ใน EP ต่อไปจ้ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจสาวแพร อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์สาวแพรนำเด้อจ้า ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า สบายดี สวัสดีจ้า เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า ขอบคุณจ้า